มากินตำบักหุ่งทุ่งบัดนี้ว่าสิพากันมาหาอั่น
หาหอย
หอยแหมตำบักหุ่งมากินทุ่งซั้นเดะ นี่ตำเองเนาะมันสิแซ่บบ่บุมันจืดเบิดแล้ววะเนาะ มันมีแนวรองแหมได้กะต่ารองเสยบัดนี้
เด้อพี่น้องมากินตำบักหุ่ง
เสร็จละช้อนเราข้าวแหมได้คนละถุง <laughs> บ่ต้องใส่หยัง
หมด ใส่ถุง
เอ้า บ่ต้องใส่นี่ล่ะกินนำถุงนี่ล่ะทุ่งนาบ้านเรา
ทุ่ง กินแบบลูกทุ่ง
เอ้าข้าวปุ้นบัดนี้ครับ เอาหยิบข้าวปุ้นใส่ เอาบัดนี้
เนี่ย
ผักนี่พี่น้องนี่นำเสนอผักบุ้ง
สิไปเก็บมามื้อนั้นน่ะพี่น้อง
ผักบุ้งที่เราเก็บมาแหมกับผัก เก็บนาเออแล้วผักคะนี่ผักคะแฮ่งแซ่บเด้บัดนี้
คุณพ่อ
นี่ล่ะหม้องแซ่บมันคือผักคะนี่ล่ะ
ขอบคุณพ่อ
คะผักคะผักคะอ่ะเดี๋ยวผักบุ้งนา ยอดมันยาวโพดเนาะเดี๋ยว คันผัดแม่นอยู่แต่ว่าเรากินน่าสิ พี่น้อง มามากินนำกันครับ อั่นย้านเสียย้านเสียเวลาแหมสิไปหาหอยนาซั้นเดะ ก็เลย ห่อข้าวมากินนำเลยบัดนี้ สิบ่กินก็ย้านเป็นลมเนาะเนาะ
เป็นลมกลางแดดแล้วบ่กิน
อืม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  เอาได้แล้วบัดนี้เอาเราบัดนี้กินไปก่อนเลยบัดนี้เอา
มาเด้
อืม
อ
มาเด้อเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางกินข้าวนำกัน
แบบลูกทุ่ง ลูกทุ่งฮักบ่มีฮอดจาน
อืม อา อืม อืม มันเริ่มเซ็งแล้วแหม
เนี่ย ส้มตำโดนแล้วเนาะ
อืม อืม ข้าวก็เป็น
ไปหา
บูดๆอยู่อืม
หาเขาล่ะ
อืม อือฮึ
ข้าวปุ้นเอา
อืม อืม
สิได้บ่หอยเบิ่งพี่น้อง
อืมผักบุ้งนาพี่น้อง ผักบุ้งนา มื้อเลย อืม มันกรอบอยู่เดะจุ๋ม
อืมผักบุ้ง
กรอบอยู่นะอืมผักบุ้ง อืม อืม ผักคะพี่น้อง อืม ผักคะก็แฮ่งแซ่บ เนาะ
แซ่บเด้อ
อืม
เก็บมาแล้วก็มากินที่นี่ผักบุ้ง
อืม ผักบุ้งนาก็แซ่บเนาะ
อืม
นี่ล่ะที่เก็บมา อืม อืม
อืม
ว่ากินติ หือ
หือ
บ่กินบ่ลองชิมเบิ่งแซ่บเดะ
อืม ผักบุ้ง
อืม
กิน
พี่น้องผักบุ้งนา
อืม
อืม อืม อั่น ทุ่งนา
ทางลัดหัว
บรรยากาศก็ดีอยู่ดอก หากแต่ว่า อั่น ทางสะอาด สร้างร้านไหมอะ
ไม่มี
อืม แมงวีไหมพี่น้อง อืม ใช้มือโลดล่ะเนาะ
ใช่ลูก
ทุ่งนาดอก อืม ผักคะนี่แซ่บอีหลีเนาะ กินกับข้าวปุ้นก็แซ่บ
กินรอหมู่สิมาอีกอยู่พี่น้อง
อืม แม่นสิมาซ้ำบ่บุ หมู่หา หานาไหมครับ เขาเจ้าว่าได้แม่นบ่
อืม
ก็เลยมาลองเบิ่ง
เรามันสิได้บ่ทีนี้
อืม มันขึ้นหม้องเขา อั่น หม้องเขาไถนาฮุดไหมครับ ว่าเพื่อนเราสิ อั่น ชวนมา อั่น ไต้พู้นเดะมื้ออื่น มื้อคืน ยามกลางคืนแหม ผักบุ้ง
มันสิได้มาบ่
ผักบุ้งก็กรอบเดะ
มาได้เด้อซื้อหม้อแบตใหม่น่ะ
อืม มันต้องชาร์จหม้อแบตไว้ ติ้ว ติ้ว ทำไมได้เก็บติ้วมาด้วยอะ
เก็บมา
<chuckles> อืม ติ้วก็แซ่บติ้ว อือ
เสียงพวกไถนาก็ไถเสียง
อืม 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 ดึงข้าวปุ้นไป
งานก็แต่ย่าน้อย
อืม
ลูกทุ่งคักบ่มีฮอดแนวไอ้
แล้วห้องนี้แหกตา กระตากู้ใจเรา อืม งานใด
มาเด้อนัด
งานใดก็เป็นกะตา อือ อิหยังดอกวะ
มันต่อ
โอ๊ย อืม มันสิอันนี้ มันสิสะดุดบ่ บ่เป็นหยังดอกเนาะ มันคือ
บ่
บ่คือถ่าย บ่คือไลฟ์สดแหม เนาะ อืม เนาะ อืม ผักคะแหมแซ่บเนาะ
ร้อน
อืม แค่กินแรงซื่อซื่อบ่แซ่บ กินแล้วห่าใส่กันเนาะ
ไผต้อยสิชวนมาไต่
เบิ่งแข้วมันสิมาบ่
ว่าสิไปเลี้ยงควาย
อืม มันย้านคุยมันนำ อืม ล่ะ หมู่สิไปนำก็
รึมันทรงคือซื่อซื่อดอก
อืม หมู่สิไปนำก็เป็นทรงยากยากเวียกก็เลย อืม เบิ่งสิมาบ่เนาะครับ อืม แซ่บเสยเนาะ อืม อืม ผักคะแหม
ได้มื้อ
อืม
พู้นน้ำไปก่อนแต่อยู่พู้น
อืม <coughs> อืม ก็ตามมัน มันเอนเนาะ
อืม
ทางนี้มันต่ำไหมครับ น้ำมาทางพี้เบิด อืม
อืม
พี่น้อง มาแซ่บนำกัน อืม
ไปสิมาเผ็ด
อ๋อ ใส่พริกหลายอะ มันมาหลายหลายคนเนาะ จั่งม่วนเนาะ
ความหาได้
อืม ครับ
อาจจะยามแลง มาไต่
ยามคืนจั่งซี้
อืม
ยามคืนมาได้อยู่
แมงวัน
เดี๋ยวคันลองเบิ่งก่อนเนาะ เราลองไปเบิ่งพี่น้อง มันสิมีบ่ เขาบอกว่าเขาได้หลายดอกว่าเนาะ
สิ ซาเขาซาตัว <chuckles>
อืม เพราะเรา น้ำตาเราสิได้บ่ ค่อยเบิ่ง เอาข้าวปุ้นมาอีกแหน่เปหยัง เนาะ
เออ
แสบท้องเด้เรา ข้าวบ่ได้กินตั้งแต่มื้อเช้าพู้นแหมครับ คาแต่ว่าอิหยังบุ
จัด
อืม
อ้าว
แล่นหน้าตามหลัง เอ้า
อิหยังล่ะพี่น้อง คือมาอยู่ข้างข้างกัน
อืม อืม ควาย เห็นบ่พี่น้องเห็นควายบ่บ่เห็นดอกเนาะ
บ่เห็นดอกอยู่ข้างๆฟังเพีย
อืม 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 ข้างทางเพี้ย อืม
แม่นของเจ้าเด้อ
อืม บ่แม่น
คือสามตัว
มีสอง ตัวหนึ่งก็ขายไปแล้วล่ะ อืม น้ำไม่ทัน
เอาเอา
อืม พี่ อืม อืม เพิ่น เจ้าไถนาหดทวนๆอยู่เนาะ อืม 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 กินแบบฟ้าวๆไหมน้อง อืม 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 อาจสิดูแบบ ใช้มือใช้ไม้เนาะพี่น้องเอ้ย จั่งว่าเรา ทุ่งนาเนาะ พกช้อนมานำอยู่ดอกแต่ว่าหั้น
บ่ถา
อืม
บ่แซ่บคือใส่มือ
มักใช้มือแหม อืม แซ่บคักขะ อืม กินแบบญาดกันกินเนาะ ครับ ผู้ใดมา
มันเจ้าของนาเขาติพี่น้อง
เออ เออ
อ๋อ
สบาย
เออตั้งโต๊ะเนี่ยไหนนะฮะ
กิน กินตำบักหุ่ง สิไปหาหอยซั้น
มาเมืองหน้าก่อนไปตลอดลงเขาพูดลงได้บ่สะดอก
บ่ครับ ไปได้บ่เนี่ย
ไปได้
ว่าสิมาเบิ่งอั่นหอยเขาว่ามีหอยอยู่ทางหลาย
มีบ่เห็นหอยบ่
ฮะ
นี่แหมบักหอย
มีหอยบ่หอยหน้าแหม
บ่มีดอก
นี่เขาว่าบัก
เอ้าเขาว่าหลายล่ะ
อืมเขาว่าหลาย
เออ
อื้อ ในพู้นแหมห้วยพู้นแหม
เออไม่ส่วนมากมันจะเป็นเชอรี่ได้สูงเลยเนี่ย
ติ
เออ
เดี๋ยวว่าสิลองไปลงเบิ่งอยู่
<laughs> ลองมึงขี่รถไปพูนนำถนนลองฝุ่นไปฝุ่น
มีหม้องบ่ตา มีหม้องไปบ่
มีทางลงไปนี่เราก็ไปห่วมหนองผู้ดินหม่องเคยทางกล้วยเก่าตะกี้แหม
อืม ครับ
อืม
อันนึ หนึ่งว่าอยู่แถวนี้ นี่หม้องสิไปเพิ่นไปไถนาเพิ่นว่าเพิ่นเห็น
โอ้
อืม
ขนาดหนึ่งไถหน้ามันก็อยู่นี่แล้วนี่หน้า
อืม
ครับ
หน้าหน้าสุดนี่ละแถวหน้า
อือพ่อใหญ่
อืม
สุดนี่ละลงจังลงไปเด้อ
อั่น พ่อใหญ่อั่น
เดี๋ยวลงไป
อ้ายหยังเกาะ อั่น
อามงเตะ
บ่
บ่อ้าย
ไอ้ลุง
ไอ้ลุงแหมเพิ่นได้หลายว่าซั้นว่า
โอ้ ไปเบิ่งกันหน้าก่อนไปรถของคุณมาได้บ่
ครับ
เพิ่นไปเบิ่งนาพี่น้อง
อืม อืมแต่บ้านเรา เมืองนา เพิ่นก็สิงงเนาะซุมนี้มันเฮ็ดหยังกัน อืม อืมพี่น้อง เอาจั่งใดเจ้าอิ่มไป
เนี่ย
นะ อืม อืมพี่น้องปะเราไป พ้อกันอยู่ หม้อง หาหอยเนาะครับเนาะไปแค่นี้เนาะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
พ่ออยู่ห้วยเพิ่นล่ะ
คือบ่ปิดน่ะ บ่